อันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและท่านผู้รับฟังทั้งหมดแต่รายการนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่านางเทพปฏิดาปูทะเลสำหรับเรื่องเทวดาก็ดีสวรวค์ก็ดีมนุสโลกก็มาโลกก็ตามนารกก็ตามพระพุทธเจ้ายอมรับรองอตาตมาก็บวชเข้ามาจากพระไตรปิดก ก็ยอมรับนับถือว่าพระจิตวิตดกพูดถึงพบต่างๆไว้ถูกต้องยิงบวชเข้ามาจากนั้นวันนี้และต่อไปนี้ขอพูดตามความจริงในวิชาความรู้ของพระพุทธศาสนาถ้าใครจะกล่าวโจทย์โทษโทษความผิดก็ตามใจในเมื่อไม่ผิดจะหาว่าผิดก็ต้องแยกพักแยกพวกกันอยู่เป็นสิบรินิอาการนี้ตั้งใจมานานแล้ว ว่าถูกรบกวนหนักเมื่อไรจจแยกพักทันทีเพราะว่าเวลานี้และเวลาไหนก็ตามไม่ค่อยจะยอมรับความจริงกันความจริงมีอยู่ในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูแต่ว่าถ้าใครพูดความจริงหาว่ามีความผิดแล้วก็คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิละ่ะถูกอยู่เสมอหรือสวรรค์มีจริงบอกว่าสวรรค์ไม่มี นรกมีจริงบอกว่านรกไม่มีตายแล้วมีสภาพสูญอันนี้มันเป็นศาสนาของเดร์ธีแต่พราหมณ์บางพวกก็ยอมรับว่าสวรรค์นรกมีจริงเรื่องนี้ปลารภให้ทราบมาดีว่าใทรพูดไว้ก่อนพูดแล้วถ้าเรื่องเกิดจริงก็ทำจริงตามนั้นเพราะว่าบเอเวลานี้บรรดาแต่พุทธบริษัทหลายท่านมีมากด้วยกัน สามารถจเจริญกรรมฐา,านในส่วนของวิชาสามบวกกับปัญญาหกอันนี้เป็นความรู้ในพุทธศาสนาพระนะควรจะรู้ทุกองค์ไม่ใช่ว่าพระจะมานั่งคัดค้านวิชานี้วิชาของพุทธศาสนาสุข,ขวิปัสสโกตีวิโชชะละปิญโยปิชัมิทัปปโตพระมีความจำเป็นต้องรู้ ในเมื่อพระมีความจำเป็นต้องรู้ก็ไม่น่าจะสงสัยถ้าไม่รู้ก็แสดงว,ว่าท่านไม่สนใจในพุทธศาสนาจริงมันเป็นวิชาความรู้ที่ไม่หนักหนักแม้แต่เด็กนักเรียนก็ทำได้เป็นนักว่าที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเทวดาและนางฟ้าปัจจุบันประเดียวจะหาโออุตริมนุษยร,รมกันอีก อันนี้ไม่เป็นไรอย่าลืมนะโจทย์กันเมื่อไรายแยกพวกกันเมื่อน,นั้นหมดเรื่องราวกันไป <c oughs> บอกกันไว้ก่อนถ้าสงสัยคนจะไปฝึกฝนให้ดีทําให้มันได้ก็าทำมันได้เยอะแยะไปอย่ามัติดกระดาษกันเพลินไปสิติดอารมณ์ของใจไว้บ้างจะมีประโยชน์ขอกล่าวถึงเรื่องนางเทพดาทูทะเล ขณะที่นั่งอยู่กับท่านปัญญาสิขาเทพบุตรก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงประมาณแปดคนรับจริงๆแล้วได้แปดคนจริงๆร่างหน้าตาะสวยงดงามมากผิวพรรณป่องใสเครื่องประดับก็สวยเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มๆแต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้อตมาที่สุด เธอมองหน้าไม่ละก็สงสัยว่าเราจะเกิดมีแฟนบนสวรรค์ชช้นดาวดึงสตีว่าโลกได้ยังไง <c oughs> คำว่าแฟนนี้เขาแปลว่าคลัง่งเราจะเกิดไปคลั่งกับนางฟ้าบนสวรรค์น,นดาวดึงดก็เป็นไปไม่ได้เพราะสภาพของคนพูดอยู่ในสภาพเหลวเย่ย แต่เวลาที่ออกจากบรรยากายมันก็ไม่เหล่านะตอนนี้นวันดาน,นางฟ้ากับคนมันรักกันไม่ได้มันแต่งงานกันไม่ได้เวลาไปนั้นก็ไปโดยธรรมถ้ามีนิวรนนิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ต้องละนิวรนให้แน่นแน่นอนเฉพาะเวลานั้นทำจิตให้สะอาดไม่เกาะในลมต่างๆ ในเมื่อมีอารมณ์ผ่อใสายดีแล้วมันก็หลุดไปเองไม่ต้องบังคับให้ไปมันไปเขามันเองในเมื่อไปวยสภาพจิตผ่องใสยอารมณ์การม,มาร์ม,มันก็ไม่มีแต่ว่าบเบื้องหลังของหญิงไปคนมีภาพแปลกความจริงสวรรค์ชั้นดาวดึงนี้ก็มามากมาบ่อยแต่ไม่เคยภาพเห็นภาพอัศจรรย์แบบนี้มันเป็นภาพหญิงคนหนึ่ง อยู่ไกลออกไปประมาณทักสองเส้นเป็นภาพใหญ่มากสีเนื้อดำแดงค่อนข้างดำอ้วนใหญ่หน้าตาหน้าเกรดหน้ากลัวในความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็นภาพข้อนางยักษินีจึงหันมาถามท่านปัญจสิกขาเทบุตรถามว่าบนเมืองสวรรค์นเนี่ยมีภาพประเภทไม่สวยอย่างนี้เหมือนกันหรือ ท่านปัญจสิกขาท่านบอกว่าไม่มีปกติไม่มีก็ถามว่าฉันขึ้นมาทุกครั้งก็ปรากฏว่าไม่มีแต่วันนี้มันมีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง <c oughs> ท่านปัญจสิกขาก็บอกว่าหญิงแปดคนที่เป็นนางฟ้าอยู่เวลานี้ที่ท่านเห็นเป็นคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลัง ่นก็หมายความว่าในระยะต้นสร้างบาปไว้มากแต่ว่าไม่ถึงอนันตริยกรรมคือกรรมไม่หนักเกินไปมาตอนใกล้จะตายในช่วงหลังของชีวิตทำกำลังใจเป็นสัมมาทิฏฐิรู้จักการให้ทานรู้จักการอักษาสินรู้จักการเจริญภาวนาเรียกว่าเอากำลังความดีลบความชัววช่วไว้ชั่วขณะหนึ่ง เวลาที่จะตายจิตใจก็เกาะความดีในที่สุดก็มาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกก่อนแต่ได้ว่าบาปยังติดตามอยู่ถ้าเธอต้องจุดติไปกสวรรค์ชั้นดาวดึงเมื่อไรแล้วก็ไม่สร้างความดีไว้เพื่อการป้องกันนั่นถึงหมายคามาบาปต้องดึงเธอทั้งหมดลงอบายภูมิทันที <c oughs> <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัท คือท่านผูน้อ่านฟังแล้วอ่านแล้วก็จงคิดตามว่าตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตสังขิเตท,ทุกติปาริกังขาเมื่อเวลาจะตายจิตใจไปอ,อกุศลแน้วเศร้าหมองนิดหน่อยไปอบายภูมิทันทีจิตเตปาริสุตเถสุกติปาริกังขาก่อนจะตายแม้แต่จิตใจผ่องใสเน้นได้ขบวนอกุศลนิดหน่อยก็ไปสวรรค์ทันที รวมความว่าหญิงทั้งแปดคนนี้มีบาปหนักแต่ว่าไม่หนักถึงอนันตริยกรรม้าาว่าเธอเอาจับกําลังบุญไว้กที่หลังภายหลังก่อนจะตายต่อจากนั้นไปก็หันไปถามนางเทพธิดาปูทะเลถามว่าน้องหญิงอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธออยู่ที่ไหน เธอก็ตอบทันทีว่าจำฉันไม่ได้หรือก็เลยบอกถ้าอย่งงางนั้นขอดูภาพเดิมภาพเดิมของของเธอวันดาท่านผู้ฟังเป็นคนรูปหล่อจริงๆแต่หล่อประเภทที่ยังไม่ได้ขัดนั่นก็หมายควาให้ดูของที่ก็หล่อใหม่ๆยังไม่ตกไม่แต่งไม่ขัดมม่เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นคนแก่ อายุจริงๆก็ประมาณจะห้าสิบปีเศษใกล้หกสิบปีผิวเนื้อดำแดงค่อนข้างดำร่างใหญ่เธอะทะแ้่ถามเธอว่ารูปหุ่นของเธอเป็นอย่างนี้หรือเธอมีสามีหรือเปล่าเธอก็ตอบว่ามีก็เป็นนั้นว่าคนที่มีสามีาแสดงเคยเป็นคนสวยเพราะว่ถ้าไม่มีชายใดเห็นว่าสวยเขาก็ไม่ดึงเธอไม่รับเธอมาเป็นพัญยา ขอดูภาพต้นเธอก็เห็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กแล้วเป็นสาววัยรุ่นเป็นสาวโตสาวใหญ่แต่งงานรวมความร่างกายของเธอมาเปลี่ยนแปลงตอนอายุใกล้สี่สตอนเป็นเด็กก็เป็นสาวรุ่นเป็นสาวโตก็ตามรูปร่างหน้าตาดีสร้สทรงดีผิวพรรณก็รู้สึกว่าจะไม่ดำ สีเนื้อดำแดงเคลียงแต่ว่าอาชีพของเธอเธอเป็นคนจนเวลานั้นอาชีพจริงๆก็คือหาปูทะเลจับปูทะเลมาขายปูทะเลจับมันได้ก็ต้องมัดแล้วก็ทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบมัดมัดหนายเกิ่งซะด้วยจับปั๊บมาเดี๋ยวมัดปุ๊บจับปั๊บมัดปุ๊บแม้แต่เป็นเด็กก็คล่อง ถ้าอย่างคนพูดจะไปจับฟั่งเขาดินมีความหวังว่าปูทะเลงับเอาเอากล้ามหนีบตายแน่เธอครื่องแค่ได้แล้วก็มาขายเป็นสาวก็ทําอย่างนั้นแต่งงานแล้วก็ทําอย่างนั้นเมื่อเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆเมื่ออายุสามสิบปีเศษตอนอายุสามสิบปีเศษทนี่มีทุนอยู่บ้างไม่จับปูแล้ว ขายปูได้กำไรพอสมควรเป็นคนซื้อปูมาขายเป็นว่าการซื้อปูมาขายก็ปูที่เขาจับมาถ้าถูกมัดแต่เธอก็คุมเพื่อการขายบรรดาท่านหลไยก็ลงนึกดูว่าสภาพถูกมัดกระดิกกระเดียมไม่ได้แบบนั้นมันจะมีการทรมานมีการเจ็บการปวดการมื่อยขนาดไหนทรมานขนาดไหน สภาพของปูทะเลก็มีสภาพแบบนั้นเหมือนกันก็สรุปแล้วว่าเธอทําบาปมาอย่างหนักนี่บาปที่ติดตามมาที่ภาพเป็นภาพภาพนางยักษ์ชนีโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนั้น <c oughs> แต่นี้ก็มาตอนหลังอายุเข้าสี่สิบปี แต่ความจริงในตอนระยะต้นๆตั้งแต่เด็กมาเป็นสาวมาสาวเล็กสาวใหญ่ไม่มีแต่งงานแล้วก็ตามบุญเธอก็ทําบ้างแต่คุณบุญทําแบบผิวเผินจริงๆนั่นก็หมายความว่าใส่บาตรบ้างน,น,น,นานๆก็ใส่ครั้งนานๆเขามีเทศก็ไปฟังบ้างแต่ไม่ต่างใจนักเขาทําบุญเลี่ยไรยก็ทําบ้างแต่ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจมาก ธรรมประเภทปัจส,สวายผ่านคนนไปดังนั้นท่านอย่งหลายที่แจกดีกาเรทราบว่าคนที่เขาทําบุญตามดีกามามันจําใจทํากันมากแต่ก็ได้บุญถึงแม้จะได้บุญไม,มไม่เต็มไม็เต็มหน่วยอย่างชาวบ้านเขามีข้าวหนึ่งกระมังได้บุญเต็มเม็ดเ,เต็มหน่วย เราได้บุญไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มหนูได้ค่ดได้มีข้าวหนึ่งจานก็ยังดีก็ไม่มีเลยตรวงความว่าเธอทํามาต่อเมื่อมามายุสี่สิบปีเสร็จก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเดิมทั้งหมดมันบาปท,ทั้งหมดบังเอิญมีพระที่น่ายคารพท่านหนึ่งท่านอธิบายฟังพระใกล้บ้านเป็นพระหลวงตาท่านอธิบายฟังว่าไอการทําแบบนี้มันบาป ่พระลุงตานั่นก็เป็นพระที่ไปรับบาดประจาผ่านอยู่เสมอในที่สุดก็ละจากอาชีพนั้นมาเป็นอาชีพรับย่างอย่างอื่นที่ไม่เป็นบาปตอนหลังนี่ตั้งหน้าตั้งตาทําบุญแต่อความจริงหน้าขอบคุณลุงตาองนั้นท่านและมารัยะใกล้จะตายสี่เดือน เธอก็มีโอกาสมาที่วัดท่าสูงเทไล่ฟังนะบุญใหญ่เธอทำมาเป็นโอติใส่บายก็ทำมาฟังเทศก็ทำมาใครเขาไปเไรืเ่อยรก็ให้ทำมาเรื่อยๆจิตใจเป็นบุญกุศลที่มาวัดท่าสูงนี่ก็มาเป่ายางกรอบพิดเห็นวัดเขาก็ชอบใจเธอคิดในใจว่าวัดสวยๆแบบนี้หายาก เธอก็ไปสนใจมนดกแก้วที่ปิดกระจกทั้งข้างนอกข้างในสนใจมากเ้าไปนั่งไหวพระดูภาพพระก็ชอบใจเห็นมนดกก็ชอบใจมีจิตใจสดชื่นไปนั่งนานจนกว่าจะได้ทั้งเวลาเปล่ายางกรบเพชรก็ไปรับยันเมื่อไปรับยันตอนเชา้ชาสี่โมงเช้าแล้วปรากรถทับอากาศว่าเขยะออกสี่โมงเย็น ก็มานั่งป๋ออยู่ที่บันดบแก้วตามปกติสดชื่นมากจิตใจจับที่นั่น <c oughs> ต่อมาได้ทราบข่าวว่าที่ซอยสายลมมีพระวัดท,ท่าสูงไปสอนกรรมาฐานที่นั่นเธอก็ไปไปกับเขาด้วย <c oughs> ไปเจริญกรรมาฐานวันแรกเธอบอกว่าภาพพระที่มองเห็น เวลาลืมตาเวลาหลับตาแล้เปลี่ยนพระใหม่พระองค์นั้นมาเห็นเป็นพระปูไปบรรดาปูที่คลานโย,ยเย,ยที่เธอจับมาก็ดีกําลังภาพมัดปูก็ตามขายปูก็ตามนั่งขายปูก็ตามรวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมดจะมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นพระ <c oughs> เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตาทิ้งภาพปู่ลืมตาดูพระใหม่มเห็นพระภาพพระแจ่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้นน,น,นานๆหน่อยก็หลับตาปุ๊บเมื่อหลับตาไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปู่อีกเป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปูทะเล เลก็เศร้าสลดใจ <c oughs> ต่อมาเรื่องการอุทิศส่วนกุศลพระท่านแนะนำบอกว่าให้พยายมและเทพเจ้าเป็นพยา,ยานในการบาพ็ญกุศลถ้าท่านอธิบายว่าประเอินพยายมเ่าบอกว่าถ้าใครทําบุญไว้ไเวลาที่สง่งผลให้ฉันเป็นพยา,ยานถ้าบาังเอิญที่จะผ่านสนักฉันการสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นพยานให้เขาบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อนเธอก็บอกดีใจถ้อยคำนี้เวลาท่านนำอมทิสส่งสนก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงยังไม่ขอลงนรกแน่เด้อคิดในใจว่าแต่ขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามหนีบก็แน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่น เจ็บตายเธอไม่ได <ade iling> like ้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านคืนี่ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อนพอเสร็จจากการอุทิศสงฆ์สนแล้วก็วิ่งแรกก็ไปหาจุดสังฆทานยาชุดใหญ่ห้าร้อยแ0ดร้อยพันสองพันก็สตังค์ไม่มีมีสตังค์ะสมเสียได้ร้อยบาทเอาชุดหนึ่งรอย ก็ชุดหนึ่งร้อยมาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายงฆทานท,าทันทีชุดหนึ่งร้อยบาทก็ทำธนทานชุดหนึ่งร้อยบาทชุดเล็กแล้ว <c oughs> ก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไปตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเขา้ามากวนใจจะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว ว่าตอนกลางคืนจเจริญกรรมฐา,านเสร็จก็ถวายสังฆทานอีกครั้งแต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกันปรเดี๋ยวภาพภาพพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกันเธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว <c oughs> ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันนี้สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด็ขาดปูไม่ปรากฏเห็นพระอย่างเดียวไม่ถึงแล้วปับไม่ต้องการอะไรทั้งหมดตั้งหน้าตั้งตาใจตา,ตาจ้องภาพพระพุทธรูปกับพ,พระสงฆ์ที่ปูดเอาสองพระพระนี่ขับปูรวมความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้เอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลางพระสงฆ์ที่ปูดปั้งจำลีลา,าพระจำภาพพระุทธรูปบัางดูสองอย่างอย่างไหนเหลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทนวันนี้ชัดเห็นน้ภาพภาพพระพุทธรูปเห็นน้ภาพพระสงฆ์ปูไม่เกิดเธอโดยจะดีใจมากก็รวมความว่าทำอย่างนี้มาได้สามครั้งวรระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยวเก็สอกเขะแสมาหลายวันมันปวดศีรษะบ้างแน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติแต่ในเวลานั่นก็ตั้งใจภาวนาบอกพุโทโธนึกถึงภาพพระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็นภาพก็ชัดเจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางที่มันปวดมากภาพก็หายไปเมื่อคลายหน่อยก็ปลายกวจิตเห็นภาพแต่ใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนะัมมะปะทะบ้างพุทธโทบทบทธบ้างสังคาในภาพจับภาพประสงค์บ้างจับภาพพระพุธบ้างสลับกันในที่สุดเธอก็ตายเวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตายมันเป็นในาพานคมีความรู้สึกวูบหนึ่งอาการปรากฏที่แรกมันอืดเสียดมากอาการอืดเสียดหายไป มืงอง,งให้ไปจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยือกเย็นมีความสบายใจจับภาพพพุทธรูปภาวนาว่าพุาพโทโธเดี๋ยวก็พุโทโธบ้างเดี๋ยวก็นามะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นคุณทั้งหมดภาพพระก็เกิดมีสภาพเจ่ยใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับเป็นทองอารามขึ้นในที่สุดพระอิม เห็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านมาตอนนี้เธอคุยกว่าก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูง <c oughs> ได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่งมาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ช่านด้ไปึงสถิวโลกวิมานของเธอจ่มใสมากสดสวยมากแพรวพรายเปรยยับ เป็นสีน้ำมันกาัาเป็นเพชรสีน้ำมันกาัาไม่รู้จะบายยังไงจะว่าขาวก็ไม่ใช่เป็นใสนะถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไรเธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมนดบแก้วและพระพุทธรูปในมนดบแก้วถามว่าไปในมนดบเป็นกี่ครั้งเธอบอกไปสามครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยาปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นบันดกก่อนไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบายตัดภาพปูเที่งไปหพระแทนดูภาพบันดกก็ชอบใจอันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วใสามากสว่างมากถามว่าเธอมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่เธอมีนางฟ้าเป็นบริวารและมีเทพประบบ,บริวารเธอก็ยิ้ม เทอบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะมีแต่นางฟ้าเป็นบริวารน,นางฟ้าที่เป็นบริวารนั้นมีสี่พันคนเรื่องประดับประดาก็มากกระทำนั้้ว่าเขาบอกเทว่าอยากจะเองวิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นวิมานลอยมาในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านผู้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถตุไปได้เขาลากไปได้ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์ไม่ต้องลากเพราะต้องการอยากเจี๊วิมานวิมานก็ลอยมาทันทีนางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสมากวิมานของเธอโตมากโตมากไม่มีความสว่างสว่างสว่างสวัยมาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเก่าเวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่เธอก็บอกว่าทราบภาพนางยักษินีในความจริงไม่ใช่นางยักษินีจริงเป็นภาพที่แสดงออกเมื่อท่านปรากฏนี่เองเดิมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นคนจะเป็นใบยานให้ท่านทราบว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอรทราบไหมถ้าหมดบุญจากสวรรค์ชั้นดาวดงสติวโลกเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าทราบเขาจะเอาฉันไปไว้นรกชั้นที่ห้าถ้วถามเธอว่าจะไปไหมเธอก็ตอบว่าที่ไปซอยสายลมพระสอนบอกว่าให้หนีปณิพาน์เวลานี้ทัานก็ตั้งใจปณิพันธ์นจะไปฟังเทศจิพะจุลามุนีจีสถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุกมพลศรัทะาว่าที่ประชุมเทพสภาก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศวันไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างเขาไปอินท่านเขาเทศแทนท่านเทศสงเคราะห์ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเองว่ากรรมที่เป็นอกุศลที่ดั่งเดิมที่ก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นอกุศลมีไหม และกรรมที่เป็นกุศลนั้นเที่งเาราด้วยอย่างเทวด,ดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่านเรื่งความว่าไม่มีเทวด,ดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหน <c oughs> ที่ไม่มีบาปก,กรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลังนั้นเทวด,ดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจบำเพ็ญกุศรรหหลหวังปฏิพานเมื่อคุยกับเธอจบ ก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหมเธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งสั่งตามท่านท่านเขียนหนังสือแล้วก็บอกเขาด้วยนะว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้าตายเมื่อยุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพเดิมจับปูแล้วก็ขายปูต่อมาเมื่อสี่สิบปีเสก็จก็ปลากฏว่าเป็นนักบุญ เวลานี้มีความสุขมากแต่ว่าไอ้กรรมเก่าเขมรดาลูกหลานทุกคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์คิดว่าการฆ่าสัตว์ชีวิตเป็นปัจจัยเกิดความสุขกับตัวเองนั้นความจริงไม่จริงมันยันลากไปวบายภูจะมีความทุกข์หนักความสุขนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายอิ่มไม่มีความสำคัญไม่คุ้มครองไม่คุ้มกัน ฉะนั้นขอบัรดาลูกหลานพี่น้องทุกคนจงละบาปอกุศลทํางานรับจ้างเขาที่ไม่เป็นบาปดีกว่าอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายโดยทุนนาก็ต้องขอลาก่อนข้อความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปุน่นผลจงมีแดบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี